إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى أهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد แต่พี่น้องที่เคารพรักและศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านอิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ คำสั่งเสียถาวร ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกล่าวแก่บรรดาบุคคลที่ประเสริฐที่สุดในยุคสมัย บอกกล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์ที่มีความผูกพันมีความใกล้ชิด กับหลักการมากที่สุดในบรรดาหมู่มวลมนุษยชาติ แต่นบียังย้ำเตือนให้เขาได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ชาไหนเลยพวกเราจะไม่ย้ำเตือนกันให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์พี่น้องครับสั่งเสียตัวผมเองตลอดจนพี่น้องที่ได้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ มาละหมาดวันศุกร์ให้เราได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก่อนที่เราจะนั่งลงเพื่อที่จะรับฟังคุตบะห์ให้เราได้มีเจตตำเจตจำนงเจตนาของเรานั้น ว่าการนั่งของเราการมาละหมาดจุมอะห์ของเราไม่เป็นเพียงแค่การอิบาดะห์เชิงสัญลักษณ์ ไม่เป็นเพียงแค่การละหมาดเชิงสัญลักษณ์ ก้มก้มเงยเงยหันขวาหันซ้ายแล้วออกจากการละหมาดไปสู่ดุนยาต่อโดยที่ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการละหมาดจุมอะห์เลย ดังนั้นพี่น้องครับ คำสั่งเสียนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวแก่พวกเราเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าหัวใจของเราขาดตักวาไม่ได้ ขาดการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ไม่ว่าเราจะเป็นชาวบ้านทั่วไปหรือจะเป็นคนทำงานในภาคส่วนของราชการหรือจะเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือจะเป็นนักศึกษานักเรียนนั้นต่างต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เพราะมันจะเป็นทางออกทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ชีวิตคนเรานั้นไม่มีใครไม่ต้องการความผาสุก ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยความยากลำบากไม่มีใครไม่อยากที่จะมีทรัพย์สินเงินทองไม่มีใครไม่อยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุขสบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างนั้นกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรรสร้างมนุษย์มา อัลลอฮฺสร้างมนุษย์มาเนี่ย เพื่อเป็นการแสดงออกถึงพระมหาเดชานุภาพของพระองค์ ที่พระองค์ทรงทำให้การไม่มีนั้นมีขึ้นมา ทำให้จากเดิมเนี่ยไม่มีนายมุฮัมมัดไม่มีนายอิบรอฮีมไม่มีนายบุคอรีไม่มีคนนั้นคนนี้อัลลอฮ์ทำจากสิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นมาได้ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้คู่มือมาด้วย มนุษย์หลายคนพยายามในการที่จะแสวงหาความสุขแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ บางคนอยากจะได้ทรัพย์สินสะสมทรัพย์สินมาอย่างมากมายมีเงินเป็นหมื่นเป็นล้าน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีความสุขที่แท้จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกความจริงแก่มวลมนุษยชาติแต่เฉพาะบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นที่จะรู้ข่าวดีนี้พี่น้องครับ แล้วก็ดะคอละกอนัลอินซานะฟีกะบัด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์มาให้เผชิญความยากลำบาก ฟังดูอาจจะเป็นในแง่ลบว่าเอออัลลอฮฺจะสร้างฉันมาทำไม อย่างนั้นไม่ต้องสร้างฉันดีกว่าฉันจะได้ไม่ต้องมาลำบากแต่เปล่าเลยพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้จะให้มนุษย์อยู่ด้วยความยากลำบากไปตลอด ย้อนกลับไปดูตอนที่วันได้เราวันที่เราได้เกิดออกมาจากท้องของคุณแม่เราสิครับ วันที่เราถูกคลอดออกมาจากท้องของคุณแม่เนี่ยวันนั้นเนี่ยลำบากไหมครับ กว่าเราจะกินได้กว่าเราจะดื่มได้กว่าเราจะมีพัฒนาการจนกระทั่งเติบใหญ่มาจนปัจจุบันนี้นะครับลำบากนะครับ แต่ท้ายที่สุดเราผ่านมาได้ไหมผ่านมาได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เราอยู่ด้วยกับความยากลำบากไปตลอด แต่มันเป็นทุกข์แค่ชั่วคราว เพื่อที่จะให้มุ่งไปสู่ความสุขที่ถาวร แต่ไม่ใช่ในดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่เป็นข่าวดีนะครับ ว่ามนุษย์อย่างเราเรานั้นกุลลุบานีอาดัมคอตตอ มนุษย์อย่างเราเราต่างก็มีความผิดพลาดมีความบกพร่องกันทั้งสิ้นครับไม่มีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้จะมีความเก่งกาจขนาดไหนมีความสามารถขนาดไหนจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงค้ำฟ้าขนาดไหนก็ตามผิดพลาดได้ครับ ผิดพลาดได้แล้วนี่มันเป็นการสอนให้รู้จักว่ามนุษย์เนี่ยต้องรู้จักธรรมชาติของตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยแจ๋วเกินไป และขณะเดียวกันก็อย่ามองว่าตัวเองเนี่ยแย่เกินไป อยู่ในเส้นทางสายกลางอยู่ในความพอดิบพอดีแล้วชีวิตของเรานั้นจะสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างมีคุณภาพถ้าเรารู้จักธรรมชาติของตัวเราเองแต่วันนี้พี่น้องครับมนุษย์หลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาทำไม และยังไม่รู้เลยว่าและจะยังไงต่อกับชีวิตจนกระทั่งมีสโลแกนที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาก่อนว่าชีวิตของเราใช้ซะ อยากจะใช้ในวิถีทางไหนเนี่ยก็ใช้ไปเลยจนกระทั่งปัจจุบันพี่น้องก็จะเห็นนะครับเป็นความกังวลอย่างมากสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาอะไรอะไรที่มันเคยอยู่ใต้ดินเนี่ยเอามาอยู่บนดินหมดแล้วครับ ไม่ได้หมายถึงพืชผักที่อยู่ใต้ดินนะครับแต่หมายสิ่งสิ่งหมายถึงสิ่งที่มันไม่ฮาลาล วันนี้สังคมสับสนครับ ที่สิ่งต่างๆที่มันอยู่ใต้ดินก็ดีของมันอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเอาขึ้นมาแต่วันนี้เอากลับมาอยู่บนดินนะครับแล้วก็มีการเข้าถึงในความผิดบาปความเสียหายต่างๆเนี่ยเป็นวงกว้าง แล้วไม่รู้มันจะไปหยุดที่ไหนและไม่รู้ว่ามันจะไปหยุดเมื่อไหร่ แต่อย่างที่บอกกับพี่น้องครับว่าชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์ เราชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์แจ้งข่าวแก่พวกเราว่าเรามีชีวิตมาเพื่ออะไร แล้วมีมาเพื่ออะไรล่ะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เฉลยได้บอกกล่าวแก่พวกเรา วะมาคอละกตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ญินและมนุษย์ สิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีการเอ่ยเนี่ยถึงสองสปีชีส์สองชนิดนี้นะครับคือยินแล้วก็มนุษย์เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออื่นใดอิลลาลิยะบูดูนแต่เพื่อให้การสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านี้แหละพี่น้องชีวิตเรามีเป้าหมายแล้วครับ เราจะรู้ทันทีแล้วว่าเราตื่นมาเนี่ยเราจะทำอะไรทำไมอ่ะก็รู้แล้วไงว่าเพื่ออิบาดะห์ ตื่นมาเพื่ออิบาดะห์ ปัจจุบันนี้เนี่ยน้ำมันแพงพี่น้องครับ คนก็จะมาพูดเชิงหยอกล้อกันล้อเล่นกันว่า ไปทำงานเพื่อหาเงินหาเงินมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันเพื่อไปทำงานต่อ แล้วก็ทำงานเพื่อหาเงินเติมน้ำมันก็ไปทำงานต่อชีวิตของเราไม่ได้มีแค่นั้นพี่น้องครับ แต่ชีวิตของเรานั้นมีเป้าหมายเพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยแล้วใครล่ะอัลลอฮฺพี่น้องครับอัลลอฮฺคือพระเจ้าของเราไงผู้สร้างเรามาไงมีบุญคุณกับเรามีใครให้อะไรกับเราบางอย่างเรายังรู้ซึ้งในบุญคุณที่เขาได้ให้กับเรากับเราเลยพี่น้องครับ คนที่ให้การดูแลกับเราหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กับเราเนี่ยเรายังมีความซาบซึ้งและอยากจะตอบแทนเขาเลย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหลังจากที่พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงสร้างยินมนุษย์มาเนี่ยนะเพื่อให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ย พระองค์ก็บอกต่อมาอูรีดุมินฮุมมินริซกิวะมาอูรีดุอายุตออิมูน ข้าไม่ต้องการให้ใครนำริสกีมามอบให้กับข้าไม่ต้องนะไม่ต้องเอาตังควักไปให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์ทรงไม่ต้องการพี่น้องครับ ไม่ต้องเอาอะไรไปถวายเดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งความเข้าใจผิดบางประการเกี่ยวกับเรื่องกุรบานพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของอุดฮิยะห์ คนในสังคมทั่วไปที่ไม่ใช่มุสลิมเข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นการเชือดสัตว์พลีแด่พระเจ้าของอิสลามคำอาจจะยังไม่ผิดแต่ไปบอกว่าเป็นการบูชายัญอันนี้ผิดแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ต้องการเลือดไลยานาลัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ไม่ทรงต้องการ อะไรล่ะลุฮูมุฮาวะลาดิมาอุฮาพระองค์ไม่ต้องการเนื้อไม่ต้องการเลือดของมันวะลากิยานาลุฮุตตักวามิงกุมแต่สิ่งที่พระองค์ต้องการคือตักวาต่างหาก ความยำเกรงที่เราจะมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากว่าจะสละได้ไหมวัวตัวหนึ่งเนี่ยสามสี่หมื่นรวมกันเจ็ดคนเนี่ยแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเนี่ยแล้วก็กระจายความดีงามต่างๆนั้นไปสู่สังคมคนยากคนจนที่ปีหนึ่งเขาแทบจะไม่ได้กินเนื้อเลย แบ่งเนื้อไปให้เขาได้ไหมจะเป็นแพะเป็นแกะเป็นวัวหรือจะเป็นอูฐบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่มี แต่ประเด็นสำคัญพี่น้องครับว่าสละกันได้ไหมล่ะถ้าสละได้เนี่ยนี่ไงเรากำลังเดินตามเป้าหมายของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ต้องการถวายวัตถุทรัพย์สินสิ่งของแต่ถวายความยำเกรงที่อยู่ในหัวใจดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นความสุขอย่างถาวรคือการแข่งขันในการทำความดี วันนี้ทำไมเราใช้ชีวิตกันอยู่ในสังคมในสภาพที่ไม่มีความสุขเพราะอะไรครับเพราะเราเป้าหมายผิดไง เพราะเราไปเข้าใจว่าการที่มี iPhone เครื่องใหม่เนี่ยมันคือความสุขมันก็ใช่ การที่มีรถคันใหม่เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาคนกำลังสนใจกันอยากจะได้เหลือเกินพอได้มาแล้วมีความสุขไหมก็มีความสุขแต่ถาวรไหมครับ มันจะอยู่ไปกับเราจนกระทั่งเราเสียชีวิตแล้วก็ไปกับเราในหลุมฝังศพด้วยไหมครับไม่ แต่มันจะสุดอยู่แค่ดุนยานี้แหละพี่น้องครับ ดังนั้นครับดุนยาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงธรรมชาติของดุนยาเอาไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาอย่างที่บอกว่าพวกคุณคือคุณคือคนที่โชคดีมาก ที่ได้รับการแนะนำจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างพวกคุณมาและให้ทางออกกับพวกคุณมาพร้อมๆกันด้วย ดังนั้นใครไม่คว้าไว้ขาดทุนพี่น้องครับ ใครไม่คว้าในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้มอบมาให้ด้วยเนี่ยขาดทุนแล้วจะมีความสุขประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็หมดความสุขครับ ดังนั้นครับ อัดดุนยาฮุลวะตุลคอดิเราะห์อัลลอฮ์บอกดุนยาเนี่ยมันหอมหวานมันเขียวขจี เราได้เห็นความหอมหวานของดุนยาแล้วเราก็อยากจะอยู่กับมันแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า อินนัลลอฮะมุสตัคลิฟะกุมฟีฮาพระองค์ทรงให้พวกคุณเนี่ยมาเป็นคอลีฟะห์เป็นเป้าหมายอีกประการหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นะพี่น้องนะ นอกจากจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่เราทำความดีส่วนตัวแล้วเนี่ยการดูแลสังคมกลับกลายเป็นหน้าที่ของเราไปพร้อมๆกันด้วยครับ เหมือนที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างนบีอาดัมมาแล้วก็บอกกับบรรดาเหล่ามาลาอิกะห์เนี่ยอินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์ ข้าได้สร้างตัวแทนของข้าขึ้นบนหน้าแผ่นดินเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นมีความตระหนักว่าพวกคุณเนี่ย คือส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมขณะเดียวกันถ้าพวกคุณไม่เอาหลักการของอัลลอฮ์ไปใช้นั้นและเอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปใช้นั้นก็จะกลายเป็นการสร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นครับใครอยากจะมีความสุขอย่างถาวร ก็ต้องเอาความสุขที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงชีวินผู้ทรงอยู่อย่างถาวร จะไปหาทางออกอื่นไม่มีอีกแล้วครับ อัลลอฮ์จึงได้บอกฮุจิบะตินนารุ บิชฮาวาต นรกนั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยความปรารถนาความต้องการ หรือจะสรุปเป็นคำสั้นๆง่ายๆคือนรกถูกห้อมล้อมด้วยความสุข อะไรก็ตามที่เราแสวงหาความสุขตอบอารมณ์ของตัวเองนะเสี่ยงในการที่จะนำพาเราไปสู่นรกนะครับ วะฮุจิวะฮุจิบะตินญันนะตุบิลมะการิแต่ขณะเดียวกัน สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถูกห้อมล้อมไปด้วยกับความลำบาก เห็นหรือยังพี่น้องครับว่าความสุขกับความทุกข์เนี่ยบางครั้งเราเห็นว่าสุขแต่มันกลับกลายเป็นทุกข์แล้วความทุกข์บางอย่างที่เรามองเห็นว่ามันเป็นเป็นทุกข์เนี่ยแต่มันอาจจะกลายเป็นสุขครับมันคือทัศนคติมุมมองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนแก่พวกเราว่าอย่ายึดติดดุนยาครับ อย่ายึดติดดุนยาดุนยาเนี่ยทางผ่าน กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบท่านนบีจึงได้แนะนำโดยเฉพาะกับบรรดาวัยรุ่นเยาวชนพี่น้องครับคนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะมีเขาเรียกว่าวิจารณญาณมากกว่าแล้วคิดได้แล้วว่าวันนี้ฉันจะต้องจับอัลกุรอานมาอ่านวันนี้ฉันจะต้องละจากสิ่งต่างๆที่มันเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความต้องการทางด้านอารมณ์เนี่ยเราอาจจะคิดได้แล้วแต่บรรดาเยาวชนวัยรุ่นของเราพี่น้องครับ โอบกอดเขาไว้ให้แน่นๆกระแส แอล จี บี ที คิว พลัส กระแสความหลากหลายกระแสเรื่องของกัญชาปลดล็อกกระแสเรื่องของน้ำกระท่อมกระแสอื่นๆเยอะแยะมากมายที่วันนี้ ลูกหลานเราทั้งนั้นแหละพี่น้องครับอย่าไปมองว่าเป็นคนอื่นไกล อาจจะไม่ใช่ลูกหลานเราตรงๆแต่นั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยกันในการให้การคุ้มครองให้การดูแลอย่าให้เขาได้แสวงหาความสุขชั่วครู่ชั่วคราวแล้วไปมีความทุกข์ถาวรในนรกเอาไหมไม่เอาไม่คุ้มกัน ดังนั้นพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้แนะนำกับเยาวชนวัยรุ่นกุนฟิดดุนยา จงอยู่ในโลกดุนยานี้กะอันนะกะกอรีบเสมือนกับคนแปลกหน้าคนเขาจะแสวงหาความสุขในการที่จะเรื่องของฟรีดอมในการที่จะอยู่แบบอิสระอยู่อย่างยังไงก็ได้ที่จะตอบโจทย์จิตใจของเรา จนกระทั่งวันนี้เกิดปัญหาหนึ่งที่เราเองมุสลิมเองต้องมีความกังวลให้มากพี่น้องครับ มุสลิมที่ออกจากศาสนาเริ่มเยอะขึ้นครับ อาจจะไม่ได้ออกในการประกาศว่าฉันออกจากศาสนาแล้ว แต่ ออกออกเลยไม่ไม่ประกาศแล้ว ทิ้งละหมาด ไม่เอาเรื่องกุรอานและหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ผมมีความเป็นห่วงอย่างมากนั่นก็คือสัญลักษณ์แห่งความสุขที่ฮาลาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นในวันที่ท่านนบีนั้นอพยพจากมักกะห์มาสู่มะดีนะห์นบีเห็นบรรดาชาวเมืองนั้นแสดงการรื่นเริงในวันสองวัน เรื่องของวันมะฮรอจานวันบุอาซที่บรรดาชาวเมืองมะดีนะห์นั้นมีความสุขกันแล้วก็แสดงการรื่นเริงกันเนี่ยนบีบอกว่าวันอะไรกันเนี่ยพวกเขากำลังรื่นเริงอะไรกันเขาบอกว่ามันเป็นวันรื่นเริงในอดีตที่ผู้คนนั้นได้เคยรื่นเริงมาก่อนนบีบอกว่ากอดอับดะละกุมุลลอฮุบิฮิมาค็อยรอมมินฮุมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปลี่ยนวันทั้งสองให้ดีกว่าวันทั้งสองที่คนเคยรื่นเริงกันมาก่อนหน้านี้แล้ว นั่นคืออะไรครับยามัลอัดฮาวะยามัลฟิตร ยามัลอัดฮาวะยามัลฟิตร อีดใหญ่อีดอัดฮา และอีดเขาเรียกรายอฮายีใช่ไหมอีดอัดฮาแล้วก็ อีดฟิตรี เป็นมาตรฐานที่หลักการอิสลามได้วางว่าให้มีความสุขในสองวันนี้พี่น้องลองสังเกตเถอะครับใครก็ตามที่มีความสุขในวันอื่นที่ไม่ใช่วันอีดวันอีดเขาจะไม่มีความสุขครับ ส่วนใครก็ตามที่เขาเลือกจะมีความสุขในวันอีดวันอื่นเขาจะเฉยๆครับ แล้วการมีความสุขในวันอีดผลบุญนะครับ การมีความสุขในวันอีดเนี่ยผลบุญ ทำไมล่ะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับคำสั่งบัญชาจากอัลลอฮ์กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดบิฟัตลิลลาฮิวะเราะห์มะติด้วยความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และความเมตตาจากพระองค์ ฟะบิซาลิกะฟัลยัฟรอฮู ด้วยความโปรดปรานความเมตตานี้เนี่ยจงมีความสุขกันนั่นหมายความว่าอะไรที่มันเป็นชาอีเราะห์อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเชิงศาสนาเนี่ยจงมีความสุขในวันดังกล่าว แล้วถ้ามีความสุขแล้วจะเป็นยังไงล่ะ มันค็อยรุมมิมมายะจมะอูนมันดียิ่งกว่าสิ่งที่สะสมเอาไว้ในดุนยาทั้งหมดการละหมาดสองรอกอะห์สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่มีความสุขนั้นดีกว่าเงินล้านพี่น้องครับ การที่คนคนหนึ่งได้ซิกรุลลอฮ์และมีความสุขกับการซิกรุลลอฮ์นั้นดีกว่าเงินล้าน วันนี้พี่น้องครับลองถามใจตัวเองสิระหว่างเงินล้านที่อยู่ในกระเป๋าของเรากับการซิกรุลลอฮ์ที่อยู่ในใจของเราเนี่ยจะเอาอะไร ถ้าจะให้แลกกันระหว่างสองสิ่งนี้หรือจะเลือกระหว่างสองสิ่งนี้เนี่ยเลือกอะไรครับ เชื่อไหมหัวใจหลายๆคนเลือกเงินล้านในกระเป๋านะครับ เลือกเงินล้านที่อยู่ในบัญชีนะครับแต่ไม่เลือกการซิกรุลลอฮ์ที่มันอยู่ในใจอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นี่เห็นให้เห็นเลยพี่น้องครับว่าเรากำลังที่จะเลือกความสุขที่ชั่วครู่ชั่วคราว แต่ความสุขที่ถาวรนั้นเรากลับปล่อยปละละเลยดังนั้นมาปรับกันหน่อยพี่น้องครับปรับกันในวันของ อีดอีดอัฎฮาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาปล่อยวางในเรื่องอะไรต่างๆที่มันจะเป็นความขัดแย้งปล่อยวางในเรื่องต่างๆที่มันจะสร้างความบาดหมางแต่จงมุ่งไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมั่นคงและอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับเจตนาอันบริสุทธิ์ใจของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการมุ่งเน้นสู่การอิบาดะห์มุ่งเน้นสู่เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธานั้นมันจะทำให้ปัญหาเรื่องอื่นๆเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆไปเลยครับ แต่ปัญหาใหญ่คือปัญหาใจของเราเองนี่แหละไม่ต้องไปส่องกระจกมองแต่คนอื่นอย่าลืมส่องกระจกมองตัวเราเองว่าเรานั้นใช้ชีวิตในการปรับหัวใจของเราให้มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรบ้างสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากกับพี่น้องเพิ่มเติมนะครับว่าวันอีดวันแห่งความสุข วันแห่งความสุขจะต้องตั้งเป้าให้ตัวเองและคนในครอบครัวและคนในชุมชนให้มีความสุขด้วยดังนั้นวันนี้ครับไป list มาสิ หากว่าเราจะทำการจัดงานแต่งงานงานวะลีมะอะไรสักอย่างเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าบรรยากาศ เราคงอาจจะไม่ต่างกันนักเนี่ยนะครับเราก็จะต้อง list รายชื่อแขกที่จะมาร่วมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานแต่งงานเนี่ยลูกคนแรกเนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครมีลูกมีหลานเนี่ย list รายชื่อเลยใครที่เราจะเชิญมาร่วมงานบ้างแล้วบางคนเนี่ยก็จะ list รายชื่อคนที่มีตังค์ คนที่มีทรัพย์สินคนที่รวยหน่อยทำไมเอาเขาจะได้มาช่วยงานเรา มาตรฐานสังคมส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แต่ผมอยากจะให้ลองปรับมุมกันใหม่โดยเฉพาะวันอีด list รายชื่อคนจนมาสิ ดูซิว่าในหมู่เกมเราเครือญาติเรา คนรอบข้างเราเนี่ยมีใครที่เป็นคนจนบ้างทำไมอ่ะจะได้เอาเนื้อไปให้เขาไงเราทำกุรบาน แล้วก็อย่าให้แต่เนื้อครับ ถุงยังชีพไปเลย ข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆที่มันจะเป็นเชิงสัญลักษณ์แห่งความสุขแล้วมันจะเป็นการตราตรึงความสุขตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้กลายเป็นวันแห่งความสุขแต่ สังคมในบางพื้นที่นะครับที่อาจจะไม่ได้เอาหลักการศาสนาเนี่ยมาบังคับใช้ในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ย วันเด็กเนี่ยมีความสุขสำหรับเด็กมากกว่าวันอีดนะครับ วันสงกรานต์วันรื่นเริงของคนทั่วไปเนี่ยมีความสุขสำหรับมุสลิมบางคนเนี่ยมากกว่าวันอีดของมุสลิมพี่น้องครับ วันปีใหม่เนี่ยไปร่วมเขาดาวกับเขาอะครับไปนับเนี่ยสิบเก้า แปด เจ็ดนับถอยหลังเพื่อที่จะเฉลิมฉลองวันปีใหม่โดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่าปีใหม่เนี่ยมันมาจากไหน ไม่รู้อะไรเลยว่าสงกรานต์เนี่ยมันมาจากไหนและวันต่างๆที่มันเป็นวันแห่งความสุขในสังคมที่มันผูกผูกพันกับเรื่องของความเชื่อของเขาเนี่ย แต่เรากลับไปมีความสุขในวันนั้นวันอีดเลยถูกคัดออกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาไม่มีความรู้สึกซาบซึ้งและไม่มีความรู้สึกมีความสุขในวันอีดหนึ่งในประการสำคัญที่ไม่มีความสุขเพราะไม่ตระหนัก เพราะไม่มีความรู้ว่าสิบวันอันประเสริฐที่เรากำลังอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ มันเป็นวันที่ที่สุดแล้วในดุนยา ถ้าจะนับในรอบปีนะสิบวันนี้ประเสริฐที่สุดแล้วถึงขั้นที่บรรดาซอฮาบะห์ตั้งคำถามว่านบีครับการทำความดีเช่นการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ผลบุญยังน้อยกว่าการทำความดีในช่วงสิบวันอันประเสริฐแบบนี้อีกกระนั้นหรือนบีบอกว่าลันญิฮาดุฟีซาบีลิลลาห์ แม้กระทั่ง แม้กระทั่งการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยยังไม่ได้ผลบุญเท่ากับการทำความดีเพียงเล็กน้อยในช่วงสิบวันอันประเสริฐนะครับเล็กน้อยแค่ไหนล่ะนบีบอกฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีลวัตตักบีรวัตตะฮมีด จงทำให้มากด้วยกับการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตะฮลีลเนี่ยแปลว่าการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตักบีรอัลลอฮุอักบัรตะฮมีดอัลฮัมดุลิลละห์ สามประการนี้นบีบอกว่ากล่าวให้มากๆดังนั้นเราจะรอช้าอะไรอยู่ล่ะพี่น้องครับทำให้มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงสิบวันอันประเสริฐของเราไปเลยสิครับจะได้ไม่ขาดทุนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าใครก็ตามที่ทุ่มเทในการทำอิบาดะห์ในช่วงสิบวันอันประเสริฐเขาจะมีความสุขในวันอีดครับ เนื่องจากเขาทุ่มเทแล้วเขาเหนื่อยแล้วอัลลอฮ์ให้วันพักหลังจากความเหน็ดเหนื่อย เหมือนกับการที่เรานั้นอยู่ในช่วงรอมฎอนสิบ สิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนเหนื่อยไหมเหนื่อย อิอติกาฟละหมาดยามค่ำคืนถือศีลอดตอนกลางวันพอถึงวันอีดปุ๊บเป็นไงครับอีดุลฟิตรแปลว่าอีดแห่งการละศีลอด อีดแห่งการละศีลอดมีความสุขสิครับคนที่ขยันในการทำอิบาดะห์ได้ได้รางวัลเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าคนที่อยู่เฉยๆแล้วอยู่ๆก็ได้รางวัล เผลอๆไม่ได้รางวัลด้วย ลองนึกถึงนักกีฬาที่อยู่ในสนามสิครับ วันที่เขานั้นได้เหรียญทองเนี่ยมาแขวนคอสำหรับคนที่เป็นดาวซันโวสำหรับคนที่ยิงประตูได้มากหรือว่าทำให้ทีมนั้นได้รับชัยชนะน่ะกับคนที่ไม่ได้ไม่ได้ลงสนามเลยครับ อาจจะได้รางวัลเหมือนกันนะแต่มีความสุขเหมือนกันไหมครับไม่ เพราะเขายังไม่ได้ทุ่มเทอะไรเลยเขาเลยไม่รู้สึกถึงคุณค่าวันแห่งความสุขดังนั้นพี่น้องครับฝากให้เป็นแง่คิดสำหรับพวกเราทุกคนนะครับว่าวันอีดนี้เราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขที่เป็นความสุขที่ได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอิบาดะห์ของเราก่อนที่จะถึงวันแห่งความสุขว่าเรานั้นได้มีความมุ่งมั่นขยันทุ่มเทมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับและหวังว่าเราทุกคนนั้นจะได้รับการตอบรับการงานที่ดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพร้อมเพรียงกันครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัสตัฆฟิรูฮุมินกุลลิซัมบอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีฮะดานาลิฮาซาวะมากุนนาลินะฮตะดียะลาลาอันฮะดานัลลอฮ์ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ท่านพี่น้องที่เคารพรักศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับวันอาราฟะห์วันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความปิติยินดีอย่างยิ่งที่บรรดาฮุจญาตได้ไปรวมตัวกันในอาราฟะห์และต่างที่จะแซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำการยกมือวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะอวดโชว์กับบรรดาเหล่ามาลาอิกะห์ ว่าพวกเขาเนี่ยมาทำอะไรกันมาวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นพวกเราที่ไม่ได้ไปร่วมในการทำฮัจญ์กันเราอาจจะไม่ได้ไปอยู่ที่อาราฟะห์กันแต่เรายังสามารถร่วมในวันอาราฟะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้มันเป็นวันแห่งความสุขสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันท่านนบีจึงได้บอกว่าอะฮตาซิบุนบีหวังเหลือเกินซิยามุยามิอาราฟะห์การถือศีลอดในวันอาราฟะห์นี่นะเป็นยังไงครับอันยุกัฟฟิรซะนะตัลลตีกอบละฮูวัลลตีบะดะ ในการที่อัลลอฮ์จะลบบาปในปีก่อนหน้าและปีถัดไปนั่นแปลว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์เพียงแค่วันเดียวสิบกว่าชั่วโมง สิบสาม สิบสี่ชั่วโมงนี้นะครับลบบาปถึงเจ็ดร้อยวัน สามร้อยห้าสิบวันคูณสอง ลบบาปถึงเจ็ดร้อยวันอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺเมตตาเราเหลือเกินพี่น้องครับดังนั้นไม่อยากให้พี่น้องพลาดในการถือศีลอดในวันอาราฟะห์จึงได้มาย้ำเตือนกันแล้วนั่นจะเป็นปัจจัยที่จะสร้างความสุขในวันอีดด้วย และไม่ใช่ความสุขแค่วันอีดจะเป็นความสุขในวันกิยามะห์ที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการตอบรับการขยันในการทำความดีของเราตลอดช่วงเวลาที่เรานั้นได้มีลมหายใจช่วงเวลาที่เราได้มีชีวิตอยู่เช่นเดียวกันครับฟะกอดกอลลอฮุฟีมุฮกะมิตันซีลิฮิบะดะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะกาลร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะญิบละกุมอัลลอฮุมมัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะอิสราฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวะนซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะฮับบิบอิลัยนัลอีมานวะซัยยินฮุฟีกุลูบินาวะกัรริฮอิลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยานواجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب المجيب الدعوات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.